มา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 พี่น้อง มากินข้าวพี่น้องมามามา วันนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ย วันนี้กับข้าวก็คืออ่อมหวายพี่น้องอ่อมหวายมาจากบ้าน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฝากมาให้กินพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณมามามาพี่น้องมามากินน้ำกันเอาติบข้าวกันพี่น้องติบข้าวมันอยู่ไกลบุญเอื้อมเอากัน โอ้ย โอ้ยความจะเนาะ มาได้พี่น้องเอ้ยมาเสียบๆน้ำบาเสิร์ต มีหมกหน่อไม้น้ำพี่น้อง หมกหน่อไม้ อ่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้บาเสิร์ตไปเด้อ นี่ก็กินหลายอย่างหลายพี่น้องเอ้ยจริงๆกับหมกเดียวก็อิ่มแล้วบาเสิร์ตกิน บาเสิร์ตเป็นคนกินบ่หลาย ว้าวไปพี่น้อง <laughs> เอาความจ้าเอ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 า นี่หมกหน่อไม้นี่ก็ไม่เท่าใหญ่ อืม ขอบคุณขอบคุณขอให้อายุมั่นขวัญยืนฝาก กับข้าวกับน้ำมาให้ลูกหลานกิน อ่ะมาได้กินได้บ่นี้ได้ นี่ ออมออมหวายใส่หลายๆอย่างใส่หมักบวบใส่ หัวปี อือหือ ฝนก็ตกไปน้องแสะ หมกหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บไปน้อง อือหือ อือหือ แซ่บ นี่จะแสะหน่อยๆนึงไปน้องแสะ ฝนตก อืม แซ่บโอ้ย ขมอำลำ หวายบ้านเฮา ออมจากกระดูกไปน้อง อืม ยอด ถ้าอยากให้มันขมนะพี่น้องต้องแบบ ลวกน้ำเอาไม่ต้องไม่ต้องต้มอ่ะ มันขมอยู่แต่บ่ปานใดเพราะว่า อืมเครื่องมา ขอโทษขออภัยเด้อยินเสียง เครื่องทำทำทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บแฮงเลยพี่น้อง อืม มีพ่อเฒ่านี่กะมีแม่เฒ่านี่กะดีเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานกิน ปั๊มลมนี่กับทำงานด้นเลยพี่น้องเป็นชั่วโมงพุ่น ครึ่งชั่วโมง โอ้ยุงก็ได้พอแล้วฝนตก ยุงหลาย หมกใหม่ก็สุดยอด อ่อมใส่กระดูกหมู อ่อมใส่ดอกอันนั้นพี่น้องเอ้ยดอกแค จักดอกอีหยังพี่น้องแบบ ลูกมันน่ะมากมันเป็นคนๆคล้ายๆคนหางแมวอะนะพี่น้อง แต่บ้านเราเอิ้นน่ะ หมากหางแมว แต่พี่น้องคนไทยเอิ้นจักเอิ้น ดอกหยังมันหมากมันก็เป็นคนๆ เอาได้บาดนี้บ่าวเสริฐก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินลงไปก็เก็บไว้พี่น้องแล้วก็แช่ไว้ตู้เย็นไว้ กินอีกมื้อแลง แดดออกแล้ว เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อครับผมบ่าวเสริฐกะ วันๆก็ไม่ทำอะไรพี่น้องกินแล้วก็ กินแล้วก็ทำงานทำงานแล้วกินพี่น้อง นี่แหละคนเฮาวันๆ ไม่ทำอะไรพี่น้อง กินอย่างเดียว